เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวสวนสัตว์ช่วงเวลาตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ ก็คือสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ค่ะ พี่ถ่ายได้ไหมไหวไหมเร็วใช้ความสามารถพี่เบียร์ที่มีอยู่ณตอนนี้ โปรดทำให้มันเห็นขึ้นมาแก่แฟนคลับที่มีอยู่ สามร้อยห้าสิบ คน follow จระเข้ตัวเบ้อเร่อเลยโหใหญ่โตมโหฬารพี่เต้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Punlada วาไรตี้ โอเคแล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวสวนสัตว์ช่วงเวลาตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ ก็คือสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ค่ะ เป็นสวนสัตว์ที่แรกของเมืองไทยด้วยเนาะที่แบบเปิดตอนเย็นๆให้เราได้เข้ามาเที่ยวกัน คุณพ่อคุณแม่นะที่อยากจะพาน้องๆเนี่ยมาเที่ยวอัปเดตกันดีกว่าว่าปีนี้เนี่ยสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีอ่ะจะมีอะไรบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ
มาเลย
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็กำลังซื้อตั๋วกันนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าจะมีโชว์ก็คือ dancing show แล้วก็มีโชว์เสือด้วย ก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ยไปดูสัตว์ข้างในนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาซื้อตั๋วนะคะ เป็นตั๋วรถเพื่อที่เราอ่ะจะเข้าไปชมสัตว์ข้างในกัน โอ้โห มืดตื้อๆเลย
ตัวอะไรอะทำไมมันกระพือกระพือหงส์ อ๋อหงส์
หง พี่ถ่ายได้ไหมไหวไหมเร็วใช้ความสามารถพี่เบียร์ที่มีอยู่ณตอนนี้ โปรดทำให้มันเห็นขึ้นมาเป็นที่ประจักษ์แก่แฟนคลับที่มีอยู่ สามร้อยห้าสิบ คน follow ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เข้ามาสู่ที่ที่เขาแบบเป็นโซนให้เดินดูสัตว์อะเนาะเราใช้แสงนำทางในการอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดู ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่รอบๆริมบึงอะเนาะเขาก็จะทำทางแบบเนี้ยให้เราเดินไปเรื่อยๆ
แล้วก็มีแสงไฟอยู่ตามทางเดิน
แม่หนูถามตรงๆ
ถ้ามาเดินเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยน่าเดินนะคะ แต่ถ้าให้เดินคนเดียวเดินไหมไม่เดินค่ะ กลัวคิดว่าปิดปรับปรุง
จระเข้ตัวเบ้อเร่อเลย
เธอแล้วฉันยิ่งใส่ไม่ได้ใส่แว่นฉันก็ตกใจ
อุ๊ย เต่าเดินต่อแตะดูสิน่ารัก
อัน อันนี้ทุกคนอันนี้ทุกคนต้องระวังตกนะคะเพราะอันนี้มันไม่มีรั้วกั้นนะตรงเนี้ย
อ่าโอเคแล้วหลังจากนี้ไปไหนคะ
ก็ทุกคนต้องเดินระวัง จะไปดู
สัตว์ชนิดต่อไปกันไปเลยค่ะ
ยู
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาที่จะพาเพื่อนๆน้องๆเนาะมาดูโชว์เสือกันเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณทุ่มครึ่งอีกห้านาทีการแสดงก็จะเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศแล้วก็โชว์คร่าวๆเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกันละกันแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงท่ารถแล้วนะคะซึ่งรถที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยเป็นรถที่เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูสัตว์ตอนกลางคืนนะคะเวลาเราขึ้นรถเนี่ยเขาก็จะมีการแบบอธิบายข้อมูลสัตว์เนาะก็ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็ให้เลือกรถภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นคนไทยบ้านเราเนี่ยก็จะขึ้นรถภาษาไทยไปเลยก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถละกันและเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันตามมา
ด้านขวามือด้านบนเลยนี่คือกวางผาค่ะ กวางผาชื่อเป็นกวางแต่ไม่ใช่กวางเป็นแอนทิโลปขนาดเล็กจะอาศัยอยู่บนที่สูง แล้วก็นอนอยู่ตรงนี้เลยจะเป็นลูซ่าเป็นกวางขนาดกลาง พบได้แถบเกาะชวาของอินโดนีเซีย
โหใหญ่โตมโหฬารพี่แต้ว เย้ในที่สุดนะคะเพื่อนๆเราก็ได้เสร็จสิ้นนะคะ การเดินไม่ใช่เดินสิการนั่งรถชมสัตว์นะคะ ในช่วงแรกละกันต้องพูดง่ายๆเนาะมันมันจะมีอะไรบ้างนะพี่เต้ว
มาลาย
มีม้าลาย
ยีราฟ
มียีราฟ
วัวน้ำแดงอะไรสักอย่าง
วัวน้ำแดงก็จะมีสัตว์นะคะที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นเยอะแยะเลยแล้วแบบพี่ๆทีมงานเนาะเขาก็อธิบายบนรถได้แบบละเอียดทุกโซนทุกโซนเลยเนาะและหลังจากนี้นะคะ เราก็จะพาไปชมอีกโซนหนึ่งละกัน ซึ่งโซนเนี้ยก็จะขึ้นรถไปชมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มันดุร้ายกว่านี้ ต้องเปลี่ยนรถเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็เดี๋ยวโซนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะ โอเคตามมา
อันนี้เป็นไฮยีน่าสายพันธุ์ลายจุดค่ะท่านค่ะสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสามสายพันธุ์ไฮยีน่าเขาตัวผู้มันจะมีขนฟูๆบริเวณใบหน้าค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆจบไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราน่ะได้ชมสัตว์มาแล้วทุกโซนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเดินชมสัตว์เนาะหรือว่าเราจะนั่งรถชมสัตว์นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือสัตว์นักล่าเนาะก็จะมีเป็นพวกสิงโต พวกเสือพันธุ์ต่างๆนะคะ พี่ๆเขาก็เหมือนแบบรีวิว ประวัติความเป็นมาเนาะสัตว์ต่างๆ กินอะไรอะไรยังไงเนาะระบบนิเวศต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่รวมกันแบบสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ในช่วงสุดท้ายสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่อยากจะพาแบบน้องๆมาเที่ยวอะไรแบบเนี้ยช่วงปิดเทอมเนาะอยากจะให้มาที่นี่นะคะไนท์ซาฟารีเวิลด์เชียงใหม่เลยนะคะ ที่นี่เรียกได้ว่าสัตว์เยอะสัตว์แบบที่แบบเราไม่เคยเจอมันก็เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอะไรดีพี่เต้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเรา แล้วก็ติดตามเพจ Punlada วาไรตี้ใน Facebook ด้วยนะคะ
โอเคนะคะ คลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย